สวัสดีครับ วันนี้ช่างเชก็จะพามาชมการซ่อมตัวถังรถยนต์ Corolla Altis ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้ก็ชนมาเต็มหน้านะครับ ตอนเกิดอุบัติเหตุน่าจะใช้ความเร็วไม่เบาเลยนะครับ สำหรับคันนี้ก็มีประกันซ่อมศูนย์นะครับ ผมก็ประเมินเปลี่ยน ชุดคานหม้อน้ำนะครับ อันนี้ก็จะแยกเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นไหนที่เสียหายหนักนะครับ เสียรูปมาก ผมก็จะเสนอเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ ส่วนชิ้นไหนเสียหายไม่มาก เราก็จะซ่อมเคาะเอานะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนแผงข้างหม้อน้ำซ้ายขวานะครับ แผงข้างหม้อน้ำซ้ายขวาก็จะมี รอยเชื่อมฝั่งละสองจุดนะครับ อันนี้ผมก็เชื่อมด้วยเครื่องสปอตนะครับ เพื่อให้ได้เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ส่วนคานหม้อน้ำบนก็เปลี่ยนเช่นกันนะครับ แต่เป็นการยึดด้วยการใช้น็อตนะครับ น็อตขันยึดนะครับ คานล่างก็ใช้น็อตเช่นกันนะครับ เป็นการยึดด้วยน็อตให้ติดกันนะครับ หลังจากเชื่อม ยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาจัดทรงนะครับ รองกรนะครับ ให้ร่อง เข้าสเปคเดิมนะครับ ก่อนที่ผมจะ รื้อเพื่อส่งลายเตรียมพื้น ทำการเตรียมพื้นพ่นสีจริงนะครับ ด้วยการออกแบบมาดีนะครับ ทำให้การซ่อมแซมและ service ง่ายนะครับ และความเสียหายก็ไม่กระจาย ถึงด้านในถึงโครงสร้างของห้องโดยสารนะครับ ทำให้งานที่ผมทำก็เสร็จ ด้วยง่ายด้วยไวด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม